สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกับพี่Sriมีสาระค่ะ วันนี้นำสตรอเบอรี่มาฝากจ้าผลไม้รส หวานอมเปรี้ยว มีวิตามินซีค่ะ จิ้มกับเกลืออร่อยดี วันนี้พี่Sriก็นำมาฝากน่ากินทุกๆท่านมากินด้วยกันค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ อร่อยนะคะ ไม่แพงนะคะ อันนี้ซื้อมา100 บาทค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ เขามาประกาศขายหน้าร้านก็ 80 บาทค่ะ แต่ลูกเขาก็จะเสียแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อมาฝากเขาซื้อ 100 บาทค่ะ นี่นะคะ มาจิ้มเกลืออร่อยดีค่ะ ผลไม้มีวิตามินซี เขาใช้ทาหน้าได้ด้วยนะคะ ให้หน้าขาวใสนวลผิวพรรณดี ทาหน้าป้องกันสิวป้องกันฝ้าได้ด้วยนะคะ มีสรรพคุณมาฝากนะคะ สรรพคุณของสตรอเบอรี่ค่ะ ผลไม้เมืองหนาว ผลไม้เมืองนอกนะคะ อยู่ทางเหนือนะคะ บ้านเราก็พอมีเนาะ พอมีหาได้ชมนะคะ มี ไร่สตรอเบอรี่ แถวแถวโคราชก็มีนะคะ แถวนครราชสีมาก็มีไร่สตรอเบอรี่ แถวขึ้นไปตรงนี้ก็มีนะคะ เลยไปอำเภออะไรของบ้านเรานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วย น่าจะเป็นหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวช่วงนี้ก็จะมีออกมาขายนะคะ ออกมาขายราคาถูก มีลูกใหญ่ๆโตๆก็มีนะคะ มี 300 บาท เราได้ชิมไปแล้ว กิโลละ 300 บาท ลูกใหญ่นะคะ เท่า <laughs> กำปั้นเด็กก็มีนะคะ สตรอเบอรี่ เอามาจากทางเหนือนะคะ เชียงรายเชียงใหม่ก็มีนะคะ ผลไม้เมืองหนาวนะคะ อยู่ทางเหนือเขาก็ปลูกกันเนาะ เวลาใครที่ไปเที่ยวทางภาคเหนือนะคะ ก็จะได้กินสตรอเบอรี่ แต่ก็แพงอะเนาะ <laughs> อร่อยก็แพงนะคะ บ้านเราก็รอกินแบบนี้นะคะ กิโลละ 100 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเราซื้อแต่ก่อนก็ถุงละ 20 บาทเนาะ จิ้มกับเกลือก็อร่อยดีนะคะ อยากชิมสมัยตอนที่ไปทำงานกรุงเทพใหม่ๆนะคะ ถุงละ 20 บาทนะคะ ก็จะอดใจซื้อบ่ได้ <laughs> ก็เลยซื้อกินชิมเบิ่งนะคะ สตรอเบอรี่ก็อร่อยดีนะคะ จิ้มเกลือ แต่ไม่ออกหวานแบบนี้นะคะ ออกเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย อันนี้ออกหวานอมเปรี้ยวอร่อยดีนะคะ สตรอเบอรี่สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์นะคะ พี่Sriนำมาฝากคะ
นะ สตรอเบอรี่เป็นสกุลไม้ดอกในวงกุหลาบ ผลสามารถรับประทานได้ในอดีตปลูกเป็นพืชคลุมดินให้กับต้นไม้ปลูกเลี้ยงอื่นนะคะ ซึ่งอาจเป็นที่มาของชื่อ ก็เป็นได้ที่มีมากกว่า 20 สปีชีส์นะคะ และมีลูกผสมมากมาย แต่สตรอเบอรี่ที่นิยมปลูกมากในปัจจุบันก็คือสตรอเบอรี่สวน ผลของสตรอเบอรี่มีรสชาติหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ เปรี้ยวอมหวานบ้างนะคะ สตรอเบอรี่เอามาทำเป็นน้ำปั่นอร่อยดีนะคะ สตรอเบอรี่ลูกสีแดงๆนะคะ ผลไม้นะคะ ยอดนิยมที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ดังนี้นะคะ 1. สารอาหารแล้วก็ประโยชน์ มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็บำรุงผิวพรรณแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารแทนโน สารแอนโทไซยานินนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ มีใยอาหารนะคะใยอาหารช่วยในระบบขับถ่าย แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดหุ่นได้ด้วยนะคะ กินสตรอเบอรี่นะคะ มีแคลอรี่ต่ำนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดหุ่นได้สบายๆเลย กินสตรอเบอรี่ไม่ต้องกินของหวาน กินขนมปังนะคะ กินผลไม้ก็ ลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็มีแคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเขามีใยอาหารสูงช่วยย่อยนะคะ ในระบบขับถ่ายจิ้มกับเกลือหรือว่ากินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นน้ำปั่นได้ด้วยนะคะ ปั่นสตรอเบอรี่อร่อยดีนะคะ สตรอเบอรี่นมสดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พวกนมเนาะนมรสสตรอเบอรี่นะคะ นมสด แล้วก็2สายพันธุ์ยอดนิยมในไทยนะคะ พระราชทาน 80 นะคะ รสชาติหวานกลิ่นหอม เนื้อค่อนข้างนุ่มนะคะ เป็นพันธุ์ยอดนิยมที่สุดนะคะ พระราชทาน 88 พันธุ์ใหม่นะคะ ที่มีรสชาติหวานฉ่ำแล้วก็ทนทานต่อการขนส่งมากขึ้นนะคะ เป็นผลไม้รสนิ่มๆนะคะ ถ้าโดนกระแทกโดนอันนี้ก็จะช้ำนะคะ สังเกตดูที่เป็นลูกดำๆช้ำๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นลูกที่โดนกระแทกโยนไปโยนมาจับไปจับมานะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์ 329 นะคะผลใหญ่เนื้อแน่นนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะเหมาะสำหรับนำไปแปรรูปนะคะ 3. แหล่งปลูกสำคัญ ส่วนใหญ่ปลูกในพื้นที่ภาคเหนือที่มีอากาศเย็น เช่นเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็เพชรบูรณ์นะคะ ทางเขาค้อนะคะ 4. วิธีการเลือกซื้อ วิธีการเลือกซื้อก็เลือกผลที่มีสีแดงสดทั่วทั้งผล แสดงว่าสุกเต็มที่นะคะ ลูกดิบๆอย่าเก็บมานะคะ เมื่อลูกที่เป็นออกส้มๆนะคะ ออกสีจืดๆนะคะ เขายังไม่สุกนะคะ ขั้วสีเขียวสดไม่แห้งเหี่ยว ผิวเต่งตึงไม่มีรอยช้ำหรือเชื้อรานะคะ 5. ข้อควรระวังนะคะ ควรล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน เพื่อลดสารพิษตกค้างนะคะ แนะนำให้ล้างผ่านน้ำไหลนะคะ หรือแช่น้ำเบกกิ้งโซดานะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าจะมีสารเคมีตกค้างนะคะ ตามขั้วเขาตามผล ผลเขาก็ไม่เรียบเนาะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ เพื่อนและมีดินมีทรายด้วยนะคะ เลือกซื้อตามแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ เวลาเขาเอามาขายนะคะ บางทีก็เน่านะคะ ลูกเน่าๆนะคะเขาอัดมาเนาะ อัดมาแล้วก็เน่าช้ำหมดนะคะ เวลาเราซื้อดูด้วยนะคะ ผลไม้ออนไลน์บางทีเราซื้อมาผลเขาช้ำแล้วก็ผลไม่สุกก็มีแล้วก็ผลที่ จะเสียแล้วนะคะ เพราะว่าเคยเจอเนาะซื้อส้มนะคะ ส้มที่ไม่สดนะคะพอมาถึงเราก็จะเสียนะคะ เวลาเลือกซื้อตามตลาดก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆบางทีเขาลดราคาเนาะอาจจะกิโลละถูกๆนะแต่ลูกเขาช้ำแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อประมาณนี้นะคะ100 บาทนี้ก็ยังมีลูกที่สุกเต็มที่แล้วก็ยังช้ำๆนะคะ ที่ลดเข้ามาขายนะเขาลดราคานะคะ แล้วดูแล้วลูกก็ไม่สดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็รสหวานออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานรับประทานนะคะ ลูกที่เป็นสีออกส้มๆนี่ก็หวานดีนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เปรี้ยวนะคะ ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ ก็จะออกคล้ายๆกันกับลูกที่สุกๆนะคะ ลูกที่สีแดงๆนะคะ นี่ก็จะมีส้มบ้างนะคะ สีส้มๆบ้าง ยายเขาชอบกินนะคะ ชอบกินบอกว่าลูก ผลไม้ที่ก้นแหลมๆนะ <laughs> ที่ก้นแหลมๆนะกินอร่อยเขาบอก ตอนนั้นเป็นกิโลละ300 บาทนะคะ มีเป็นของฝากนะคะ เป็นของฝากมากล่องหนึ่งนะ กล่องหนึ่งน่าจะครึ่งกิโลนะคะ มีไม่กี่ลูกนะคะ พอดีแกชิมแกอร่อย แกก็เลยอยากชิมว่า ผลไม้อันนั้นที่เป็นก้นแหลมๆนะคะ <laughs> ก็เราก็นึกอยู่อะไรแม่อะไร แกก็บอกว่าก้นแหลมๆ โอ้เพิ่งนึกได้ว่าสตรอเบอรี่อันนั้นได้กินคนละ2 ลูก น่าจะคนละ2 ลูกเนาะลูกเขาใหญ่นะคะ อยู่ในกล่องนะคะ อันนี้ทีนี้ก็ลูกเล็กนะ รสชาติก็จะใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อนแต่ลูกที่โลละ300 บาทนะเนื้อก็จะแน่นกว่านะคะ เนื้อแน่นแล้วก็อร่อยลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ลูกโต อันนี้กิโลละ100 บาทนะคะ น่าจะเขาจะขายเป็นถุงนะคะ ถุงละ10 บาท ถุงละ20 บาทเนาะ20 30 แล้วก็จิ้มเกลือนะคะ อร่อยดีเขามาแบ่งขายเนาะ แต่อันนี้ซื้อฝากซื้อที่ตลาดนะคะ กิโลละ100 บาท สรรพคุณนะคะ สตรอเบอรี่นะคะเขาเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แคลอรี่และก็น้ำตาลต่ำ อุดมไปด้วยวิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระ และมีใยอาหารนะคะในผลนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงผิวพรรณลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคมะเร็ง แล้วก็โรคความจำเสื่อม รวมถึงช่วยบำรุงสายตา แล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะ ประโยชน์ที่สำคัญของสตรอเบอรี่นะคะ ต่อสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิต้านทาน มีวิตามินซีสูงช่วยป้องกันโรคหวัดและก็ภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ภูมิแพ้โรคภูมิแพ้นะคะอย่างเรานี่ก็เป็นหวัดนะคะชอบกินผลไม้อยู่นะคะเปรี้ยวๆแต่ทำไมถึงเป็นหวัดนะคะเพราะก็แพ้อากาศได้ด้วยนะคะเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศ แล้วก็สตรอเบอรี่ก็บำรุงผิวพรรณช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็ชะลอริ้วรอยทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะเขาบอกเอาไปทาหน้าได้ด้วยนะคะ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะมีโพแทสเซียมแล้วก็แมกนีเซียมช่วยลดความดันโลหิตเพิ่มไขมันดี HDL นะคะแล้วก็ช่วยให้หลอดเลือดสะอาดนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็มะเร็งนะคะช่วย ให้มีภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็สารแอนโทไซยานินช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งแล้วก็เนื้องอกนะคะ บำรุงสมองและสายตานะคะสำหรับคนที่ชอบกินผลไม้ที่มีวิตามินซีนะคะ บำรุงสมองแล้วก็บำรุงสายตาช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะป้องกันภาวะความจำเสื่อมนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพควบคุมน้ำหนักแล้วก็เบาหวานนะคะมีน้ำตาลน้อยแล้วก็มีใยอาหารสูงช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีแล้วก็บำรุงสุขภาพช่องปากนะคะช่วยฟอกฟันขาวตามธรรมชาติจากกรดเมริกนะคะจากกรดมาริกนะคะ เขาบอกทำให้ฟันขาวด้วยนะคะกินสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสุขภาพดีในช่องปากช่วยฟอกฟันขาวตามธรรมชาตินะคะ จากกรดมาลิกนะคะ นอกจากนี้สตรอเบอรี่ยังสามารถนำมา ทาหน้านะคะมาร์กหน้าได้ด้วยเพื่อช่วยลดสิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้อีกด้วยนะคะเป็น เครื่องสำอางได้ด้วยนะคะเป็นเวชสำอางด้วยนะคะ มีครีมนะคะครีมสตรอเบอรี่ครีมทาผิวนะคะโลชั่นสตรอเบอรี่กลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะคะแล้วก็ครีมทาหน้าเพื่อนๆครีมทาหน้าก็กลิ่นแบบนี้เลยนะคะกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ หวานนะคะหวานอมเปรี้ยวหวานอร่อยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะผลไม้บ้านเรานะคะ ส่วนการปลูกนะคะการปลูกสตรอเบอรี่ใช้เวลาปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ 3-5 เดือนขึ้นอยู่กับวิธีการปลูกหากใช้ต้นกล้าจากการยกไหลนะคะจะเร็วกว่าโดยปกติจะเริ่มปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะกันยาตุลาแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของปีถัดไปนะคะซึ่งเป็นช่วงอากาศเย็นแล้วก็มีผลผลิตรสชาติหวานหอมที่สุดนะคะ ก็ประมาณ 3-5 เดือนนะคะขึ้นอยู่กับอาการปลูกนะคะแล้วก็สายพันธุ์ด้วยนะคะระยะเวลาที่เก็บก็ 30-40 วันนะคะ ปลูกก็จะได้ผลผลิตไวเหมือนกันนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เขามาปลูกประมาณ 10 ต้นนะคะ ก็ได้กินนะคะ เพื่อนๆเอาใส่กระถางเล็กๆนะคะ การปลูกก็นิยมปลูกโดยแปลงไหลนะคะ เขาก็ทำเป็นแปลงยาวๆไหลไป เหมือนมันเนาะ เหมือนเครือมันนะ เห็นแปลงสตรอเบอรี่นะคะ อย่างสวยนะคะ เพื่อนๆ อย่างสวย ลูกสีแดง แล้วก็ใบเขาก็น่ารักนะคะ เห็นอยู่เมืองหนาวเมืองนอกอะนะ เมืองนอกเนาะ เห็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ ไร่เป็นไร่เลยนะคะ เป็นไร่สตรอเบอรี่นะ การดูแลก็อากาศเย็นๆนะคะ 10 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะคะ ชอบแสงแดดจัดแล้วก็ต้องการน้ำสม่ำเสมอนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ นี่คือการปลูกสตรอเบอรี่กี่เดือนได้กินนะคะ ส่วนอายุเขาอยู่กี่ปีนะคะ ต้นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นพืชล้มลุกหรือพืชยืนต้นขนาดเล็กนะคะ ที่มีอายุขัยประมาณ 3-5 ปี หรือในสภาวะที่เหมาะสมที่สุดนะคะ อาจอยู่ได้นานถึง 5-6 ปีนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ก็จะให้ผลผลิตสูงสุดและมีคุณภาพดีที่สุดในช่วง 1-3 ปีแรกนะคะ หลังจากนั้นผลผลิตจะลดลงและต้นก็จะมักเสื่อมสภาพ ชาวสวนจึงนิยมปลูกใหม่ทดแทนทุกปีนะคะ หรือทุก 2-3 ปีนะคะ ช่วงผลผลิตที่ดีที่สุดก็ 1-3 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็จะปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ แต่ระยะเวลาก็อยู่ถึง 3-5 ปีนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ขอให้อากาศเย็นๆเขาก็อยู่ได้นะคะ เป็นผลไม้เมืองหนาวเนาะ ส่วนลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของเขานะคะ ลำต้นก็เป็นลำต้นสั้นอยู่ระดับผิวดิน แตกกอเป็นพุ่มที่เตี้ยสูงประมาณ 6-8 นิ้ว ใบเป็นใบประกอบนะคะ มี 3 ใบย่อย ขอบใบเป็นหยักๆนะคะ ก้านใบยาว ไหลนะคะ ก็คือส่วนล่างของเขานะคะ แตกออกมาจากข้อที่ลำต้น เลื้อยทอดไปตามพื้นดินนะคะ เพื่อขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่นะคะ รากเป็นระบบรากฝอยนะคะ รากตื้นนะคะ ดอกออกดอกเป็นช่อขนาดเล็กนะคะ สีขาวมี 5 กลีบดอกนะคะ มีเกสรตัวผู้แล้วก็ตัวเมียจำนวนมากนะคะ ผลก็จะเป็นผลเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มๆ เป็นก้อนๆนะคะ สีแดง ผลแท้จริงก็จะขนาดเล็กนะคะ สตรอเบอรี่น่ากินอร่อยหวานนะคะ เป็นต้นไม้เขตหนาวเมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ นำมาฝากทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันนะคะ พี่Sriมีสาระนำมาฝากค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ